สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็จะมาตักแหนแดงส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ครับแหนแดง ต้นสวยๆ นี่ครับ ต้นใหญ่มาก สำหรับลูกค้าที่สนใจ ก็สั่งมาได้นะครับ ก็ติดต่อตามที่อยู่ที่ผมลงให้ไว้นะครับ นี่ก็เป็นแหนแดงสายพันธุ์ไมโครฟิลล่า หรือชื่อเต็มๆที่เรียกกันว่าอาซอล่าไมโครฟิลล่าครับ เป็นสายพันธุ์ขนาดใหญ่ สามารถขยายได้เร็ว ขยายได้เร็วกว่าสายพันธุ์ท้องถิ่นถึง 10 เท่าเลยครับ นี่ครับ กำลังขยายเยอะมาก ช่วงนี้ความชื้นในอากาศเหมาะมากเลยครับ ที่จะเพาะเลี้ยงขยายแหนแดง เพราะเป็นช่วงหน้าฝน ความชื้นในอากาศจะเยอะ แหนแดงจะชอบอากาศลักษณะนี้ จะขยายได้เร็ว แล้วก็ต้นใหญ่ มาดูต้นที่ตักขึ้นมาครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ แล้วก็มีรากเยอะ แบบนี้ เอาไปขยาย จะขยายออกอย่างรวดเร็วมาก ส่วนหนึ่งผมก็จะตักให้เป็นอาหารของหอยเชอรี่ครับบ่อนี้ แล้วก็จะเอาแหนมาลงใหม่ ต้องเพาะเลี้ยงใหม่เรื่อยๆครับ เหมือนเราปลูกผักนี่แหละ ถ้าปล่อยไว้นานเกินไป แหนแดงก็จะแก่ ทำให้ศัตรูพืชมาลง ศัตรูพืชของแหนแดง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนอนผีเสื้อกลางคืน ผีเสื้อตัวเล็กๆผีเสื้อกลางคืนครับจะมาลง ถึงจะกันไม่แบบนี้ ก็กันไม่ได้ 100% ครับ ต้องทำใหม่เรื่อยๆ ชัวร์ที่สุด นี่ครับ ลักษณะของ หนอนผีเสื้อกลางคืน บินไปแล้ว ตัวเล็กๆ นี่ครับบ่อนี้ ถ้าเริ่มต้นใหญ่เต็มที่ ก็ต้องรีบตักส่งลูกค้า ส่วนที่เหลือก็ตักให้หอยเชอรี่ แล้วก็เอาแหนแดง ในวัยหนุ่มสาว มาลงใหม่ นี่ครับบ่อนี้เพิ่งลงใหม่ ไม่กี่วันครับ เริ่มขยายแล้ว บ่อนี้ นี่ครับแหนแดงกำลังสวยๆเลย สั่งมาได้นะครับ ส่งให้ได้ทั่วประเทศทุกทิศทั่วไทย เหนือใต้ออกตก ส่งได้หมดครับ สั่งมาได้ จำนวนไม่จำกัดนะครับ ตั้งแต่1 กิโล ขึ้นไป เป็น10 กิโลก็ส่งให้ได้ครับ ท่านใดมีพื้นที่เยอะๆ เอาไปปล่อยลงสระ ที่เป็นบ่อดินครับ หรือทำบ่อกว้างๆ ก็จะขยายได้เยอะเลยครับ หรือเกษตรกรท่านใดจะนำไปใช้กับนาข้าว ก็ต้องมีบ่อแบบนี้ เพาะเลี้ยงอนุบาลแหนแดงไว้นะครับ ส่วนหนึ่ง ก็เก็บไปลงนาข้าว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บอนุบาลไว้เพื่อเก็บรักษาพันธุ์เอาไว้ จะได้มีใช้ตลอดไปครับ ถ้าไปลงนาข้าวทั้งหมด อาจจะมีการสูญเสีย หรือว่าสูญพันธุ์ไปได้ครับ ต้องขยายในบ่อเล็กๆหรือว่ากระมังพลาสติกก็ได้ครับ เพาะเลี้ยงไว้ในอ่างปลาก็ได้ครับ เก็บรักษาพันธุ์ไว้ ไว้ใช้ในปีต่อๆไป สำหรับ นำไปใช้ในนาข้าว ถ้าไปปล่อย ตามห้วยหนองคลองบึงหรือสระ บางทีก็อาจจะ โดนปลากินจนหมดครับ เพราะปลากินพืช จะชอบมาก นี่ครับ ช่วงนี้ถือว่าแหนแดงต้นใหญ่มากครับ ความชื้นในอากาศมีเยอะ เดี๋ยวขอตัว ไปแพ็คสินค้าส่งลูกค้าก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ